สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ออกลับคมใบมีดเช่นเก่าเช่นเคย ฝนตกมา2 วัน ฝนตก2 วันก็เท่ากับว่าเป็นช่วงวันพักผ่อนแล้วกันเนาะ วันนี้อากาศก็ไม่ได้ว่าจะเต็มใจสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เพิ่งจะเริ่มเปิด ฟ้าเริ่มเปิด แต่ก็พอดีว่าคุณป้าบอกว่ามันเหลืองแล้ว มันต้องเกี่ยวแล้ว ก็เลยมาจัดให้ค่ะ หน้างานของเราอยู่ที่สายโท โอ้ สายโท สายตรี สายตรีค่ะ ขออภัย สายตรี 8นะคะ ทุกคนจ๋า ออกล่ายอดไร่สองคันเลยค่ะวันนี้ ทั้งหัวหน้าจรอยแล้วก็ตาต้านะคะ นี่ ตาต้าสายดันอยู่ทางนี้ นี่ ไม่รู้ใครตามตูดใครแล้วนะทุกคนนะ นี่ คอยดูอะ นี่ สูสี สูสี ลูกน้องมาลูกพี่ไปนะทุกคน นี่ อันนี้คือข้าวมะลิ กข 15 โอ้ย รวงสวยนะทุกคนนะ รวงสวย รวงดีอยู่ค่ะ เม็ดเต็ม เหลืองดีมาก ช่วงนี้งานเกี่ยวเราก็ยังไม่ได้มาเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆเกี่ยว ค่อยๆไปเรื่อยๆ ตาต้า ค่อยๆดันมาเรื่อยๆ ไม่เร่งไม่รีบ ลูกพี่รีบ ลูกพี่แซงไปเลย สไตล์ตาต้านะคะทุกคนจ๋า โอ้ ลูกน้องเข้ามุมแล้ว ลูกพี่ก็กำลังเข้ามุมแล้วทางโน้นนะคะ โน่น อ่ะ สู้ๆลุยๆกันไปค่ะ เรามาลุ้นกันว่าเนื้อที่ตรงนี้จะได้ข้าวกี่อุ้มนะ แต่เม็ดดีนะคะทุกคนค่ะ ปีนี้เม็ดดี เต็มดีค่ะ อ้าว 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 ค่อยๆกลืน ค่อยๆไป โอ้ ไม่ทัน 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 ขอให้บรรยากาศเต็มใจทั้งวันนะ วันนี้นะ ให้ได้ออกเกี่ยวทั้งวัน ไปละ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้เราก็ออกลับคมเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนจ๋า หน้างานของเราวันนี้อยู่ที่สายตรี 8นะจ๊ะ อ่ะ ไกลแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีก คันละรอบเนี่ยหัวหน้าจรอยกลับไปอีกหนึ่งรอบ ตาต้าน่าจะขึ้นมาเลยแหละดูไปแล้ว โอ้ไม่สิทางนู้นน่าจะใหญ่กว่าโอ้โหทุกคนค่ะ แป๊บเดียวใกล้เสร็จละนี่
งามเลยฟางนี่
งาม ดูมันอยู่ข้างบนดูอะฟางมันอยู่เป็นร่องเป็นร่องมันดีจนนะ มันไม่แช่น้ำมันก็ถือว่าดีไป
แต่คนเขามีงัวค่ะ
ได้เก็บไว้
นั่นนี่
อาร์ตไว้ สวยงาม ตาตา
น้ำก็มีที่แค่ตกตะลุมนี่แค่นี้เนาะ โอ้โห
ทางนุ่นโคกแล้ว ลูกพี่ขึ้นโกยเขาแล้วนะทุกคนนะ เราจะได้เต็มอุ้มเลยแหละ
มันต้ องแห้งกว่านี้ค่ะอัด
ใช่ค่ะให้แห้งเลย ใช่ ถ้ามันเป็นหมาดๆเวลานี้มันเป็นเชื้อรา
เวลา
เชื้อราแล้วงัวมันไม่กิน ต้องให้แห้งดีๆ
อันนี้เว้นแต่ใครก็จะมาเอาสุดๆอย่างเงี้ยเอาไปให้กินเลย
ให้กินเลยห่อไปก็ให้กินเลยได้อยู่ ลูกพี่ขึ้นมาแล้ว ตาตารับจบนะทุกคนนะตาตารับจบ โอ้โหฟางสวยมากเลยทุกคนคะเนี่ย สวยสวยสวย ปล่อยใส่ถุงปุ๋ยไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลานี้เอาไปลงลานตากแกจะได้ลงง่ายมันไม่ใช่รถดำเนาะมันลงเอง ลุงแกว่ามันเหนื่อยเวลาลงแต่ลงทีละถุงปุ๋ยเราก็ลงเทไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแกว่างั้นนะคะทุกคนจ๋า ส่วนตาต้ามา standby คอยแล้วค่ะ ตาต้ารับจบเรียบร้อยสวยงาม เสร็จสับไปแล้ว หน้างานตรงนี้นะคะ เก็บข้างเก็บข้าง ทำงานให้สะอาดเรียบร้อย สวยงาม อันนี้หัวหน้าจรวย ไปเลย เฮ้ยทุกคนคะดู เห็นฟางเขางาม ก็เลยปักธงจองไว้แล้วนี่ทุกคน สัญลักษณ์ สวยจริงๆนะทุกคนฟางนะดูว่า เราก็เลยเพราะว่าอาพึ่งก็ปลูกก็เลี้ยงวัวไอ้น้องอาร์ตก็เลี้ยงวัวเนาะ อย่างน้อยเราก็มีเก็บสะสมไว้ เผื่อเราไม่มีหญ้าให้มันกินเราก็ได้ฟางโอเคนะทุกคนนะ เฮ้ย ทางด้าน ใกล้ละ